สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาส่งงานในเรื่องของ ผายิงหนูนะครับ ผายิงหนู หน้าเพิ่นสั่งไว้ เข้าสัปดาห์ที่3นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ทรงลูกโม่นะครับ ความยาว80เซน ยิงลูกเหล็ก ตัวนี้จะเป็นทรงลูกโม่ครับ ไม้ประดู่ ปิดท้ายด้วยไม้มะค่าแต้ครับ ไกสแตนเลสมีเสียบนะครับ จรัน วิธีใส่ลูกก็ ง่ายๆครับ แต่เราเอาเสียบขึ้นไว้อย่างซี้มันจะใส่ลูกบ่เข้านะครับ ต้องเอาเสียบลงก่อน แล้วก็ป้อนลูกเข้าไปครับ เข้านิ่มๆครับ ยิงลูกเหล็กไกสแตนเลส รายละเอียดครับ เดี๋ยวมายิงให้เบิ่งครับ ขวดน้ำ ระยะ ประมาณ4เมตร เพราะว่าปืนยิงหนูระยะทำการมันก็อยู่ประมาณ4เมตร3เมตร4เมตรนี่แหละครับ ถ้า80 4เมตรเดี๋ยวยิงดักขวดน้ำนะครับ ครับ ประมาณ4เมตร59เต็มครับ ก็ อันนี้จะเป็นฝา มาลองสองเป้ามาลองดากกับฝา ระยะ4เมตรซ้ำกันนี่นะครับว่าสิแม่นบ่ เดี๋ยวมายิง ดากขวดน้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวตัวนี้ไปว่างไว้น้ำกันนะครับ
ไปแหละ
แถม2ลูกนะครับ เดี๋ยวนัดแรกขอยิงขวดก่อนครับ หนูถอยออกลูกถอยก่อน
อยากเบิ่งพ่อ อยากเบิ่งพ่อเฮ็ด
วิธีขึ้นลำนะครับ จัดยางสองข้างนี่ให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ขึ้นเซฟ ขึ้นเซฟแล้วสิบ่ขึ้นจังซี่นะครับ หันปืนลงขี้ดินครับ ครับ เขาก็จัดยางตัวนี้ให้มันเท่ากัน แล้วก็ยางตัวหน้าให้มันเท่ากัน เวลาขึ้นเสียบแล้วครับ พยายามหันลงขี้ดินนะครับ บ่มีรันครับ กดเสียบ บ่รันนะครับ มาเบิ่งกันครับดากขวดน้ำระยะ4 เมตร
อุ๊ย
เต็มเป้าครับ เดี๋ยวมาลองอีกลูกหนึ่ง เป็นฝาขวดนะครับ อันนี้ยิ่งมือถือก็ขออภัยนะครับ เพราะว่ามันน้อยครับกับระยะนี้ หนูอย่าบอกแล้ว ยืนสิ
อยากดูพ่อ
วิธีขึ้นลำก็คือเก่าครับ ขึ้นเซฟ จัดยางนาให้ท่อกัน ก็หันปลายปืนลงขี้ดินครับ ไปออกนี่
ถูกฟ้าบ่วะ
ดูอยู่พี่ มาพี่
ดูพ่อ
ยิงฟ้าด้วยครับบัด
เอ้ย
เห็นว่าถึงนี้อย่าว่ากันนะครับ <laughs> ฟ้ามันหน่อย โอ้ เต็มเป้าครับ แสดงว่าผมยังมือเทียงอยู่ โอ้ไม่ได้ยิงผามันนี่โดนนะครับ แต่มาเบิ่งเป้ากันเลยครับ
พ่อจะเอาอีกมันบอก พ่อเปียบ พ่อเปียบจะยิงอีกมันบอก พ่อจะยิงอีกมันบอก
4 เมตรนะครับ เป้าแรก ขวด ผมเล็งใส่ตรงกลางครับ เล็งใส่กลางนี่แหละ แต่ว่า ลูกมันก็มา ลงไต่น้อยหนึงครับ อันนี้เป็นการยิงเทือแรก ก็ถือว่าเขาเป้านะครับ
พ่อเปียบจะอยู่บ่ พ่อเปียบ
อันนี้ ยิงฝาครับ ตื่นเต้นครับยิงอันนี้ มันเป้าน้อย เล็งใส่กลางคือกันครับ อันนี้ก็ ขึ้นเทิงน้อยหนึ่ง ครับ จากจุดคาดเคลื่อนซื้อกลางใส่ได้ครับสำหรับผา
ว่า พอปิด พอปิด พ่อจะยิ่งอีกเหรอ
บ่พอแล้วไปยับไป อย่ามากวนเลยนะ นิดหน่อยนี่
ลงคลิปนั่น พอเฮ็ดเนี่ยดูอีก
ก็สำหรับกระบอกนี่ก็ผ่านแล้วนะครับ แถม2ลูกเดี๋ยวผมทักหาหน้าเพิ่น ลูก ก็2ระยะ ลูกนี่จะแห้งกว่าเพราะว่ามันชักไกลกว่า ลูกนี่จะขึ้นง่ายยิ่งง่าย แต่ว่าก็บ่ต่างกันครับ อันนี้ตัวว่างนะครับ ใส่ยังเรียบร้อยเบิด จอไก่เรียบร้อยครับเหลือแต่สั่งไก่มาใส่ก็เสร็จเรียบร้อยครับเป็นลูกเล็กคือกัน78เซนครับตัวนี้บ่ถึง80 78เซนไม้ประดู่ ตัวนี้จะบ่เคลือบแลกครับ เป็น ท่าน้ำมันมะพร้าว งามไปอีกแบบครับ ชะโลมน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เขาขัดเนียนๆแล้วก็ชะโลมน้ำมัน ตัวเคลือบแรกจะเป็นลักษณะจังซี่ครับ ครับ เคลือบแรกเขาจะเงาครับแต่เคลือบน้ำมันมันจะบ่ค่อยเงาครับ แต่ว่า ไม่แป้นแล้วกันแต่ว่าสีมันก็จะไปคนละสีครับ ระหว่างเคลือบกับบ่เคลือบ ครับ
จับเบิ่งได้พ่อ
เอาถือ ลูกสาวก็อยากออกกล้องนำเห็นพ่อเห็นยังก็เห็นน้ำเบิดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแม่นะครับ ก็ สำหรับมีดก็อีกจักหน่อยนะครับถ่ายจักหน่อยเฮ็ดปืนก่อนครับช่วง ก็ ลา นาๆพี่ๆน้องๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ